สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ Pick a card ในวันนี้นะคะ มีหัวข้อชื่อว่า Love Letter นะคะ จดหมายรักจากเขาถึงคุณนะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะว่าวันนี้นะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะบีก็อยากจะบอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆ รับกลับไปให้เต็มที่ได้เลยนะคะ ส่วนอะไรที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บกลับไปคิดไปเครียดไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ อย่าลืมว่านี่เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นนะคะ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังนะ แต่ถ้าพลังงานดีๆเนี่ยรับกลับไปไว้เป็นพลังงานชีวิตบวกๆให้กับตัวของคุณเองนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วดูตัวเลือกกันเลยค่ะ ตัวเลือกที่1นะคะ สีฟ้านะคะ ตัวเลือกที่2 สีชมพูค่ะ ตัวเลือกที่3 สีเขียวนะคะ และตัวเลือกที่4 สีน้ำเงินค่ะ เลือกไม่ทันก็กดหยุดกันก่อนนะคะ หลับตาทำสมาธิก่อนนะ เมื่อลืมตาขึ้นมานะคะ สะดุดตาสะดุดใจนะคะ หัวใจดวงไหนเป็นดวงแรกนะคะ ก็ให้เลือกฟังกองนั้นเป็นกองแรกนะคะ เพราะเนื่องจากว่าความรู้สึกแรกของเราเนี่ยมักจะแม่นยำเสมอนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กองที่1เลยค่ะ สวัสดีคุณกองที่1ค่ะ มาดูกันนะคะว่านะคะ วันนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆ รับกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ บีอ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ มาดูซิว่าวันนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ เจดค่ะ The Tower กลับหัวนะคะ 9 เหรียญนะ 1 ถ้วย กลับหัวนะคะ และ 6 ไม้นะคะ ราชาถือถ้วยค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะ ทำไมบีรู้สึกว่าในตอนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะมันมีการจบไปแล้วนะ มันมีการเทกันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์นี้มีการปล่อยมือกันไปแล้วนะ แล้วบีก็มองว่านะคะ ก่อนที่จะปล่อยมือกันเนี่ย มันเป็นอะไรที่ความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาที่สะสมกันมานานมากๆเลยนะคะ เพราะเนื่องจากว่าไพ่ The Tower เนี่ยกับหัวใบนี้นะคะ ก็บ่งบอกว่าเป็นปัญหาที่คุณทั้งสองคนเนี่ยไม่เคยได้แก้ไขอย่างถูกต้องและถูกวิธีเลยค่ะ เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้วแบบ จากปัญหาก้อนเล็กน่ะเมื่อมันไม่ได้รับการแก้ไขใช่ไหมคะมันก็กลายเป็นปัญหาก้อนโตแบบนี้ค่ะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่อยๆพังทลายลงมานะทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่อยๆลดระดับความสัมพันธ์ลงมานะคะแล้วพี่ก็มองว่า ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะจำเป็นจะต้องปล่อยมือกันไปในที่สุดนะเพราะรู้สึกว่าในตอนนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้แล้วนะคะ ความสัมพันธ์มันมีรอยร้าวนะคะไม่มีอะไรที่แบบว่าจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาให้มันดีขึ้นได้เลยนะเป็นอะไรที่คุณทั้งสองคนเนี่ยรู้สึกว่าก็เหนื่อยกันมามากแล้วพอสมควรนะก็รู้สึกว่าก็รั้งกันมา มากแล้วนะคะก็ไม่อยากจะยื้อไม่อยากจะดึงไม่อยากจะรั้งแล้วค่ะรู้สึกว่าก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นก็แล้วกันนะเพราะก็รู้สึกว่าก็เหนื่อยกันมามากแล้วนะคะแต่บีมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าปัญหานะคะที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะมัน ได้รับการแก้ไขกันตั้งแต่ตอนต้นเลยนะคะ มันก็จะไม่กลายเป็นปัญหาก้อนโตเลยนะมันก็จะได้ถูกแก้ไขเป็นทีละขั้นทีละตอนแบบถูกวิธีอะค่ะแต่บีมองว่าคนในความสัมพันธ์เนี้ยเลือกที่จะไม่แก้ปัญหาเลือกที่จะหนีปัญหาแล้วก็เลือกที่จะปล่อยให้ความรู้สึกเสียอกเสียใจน่ะมันกัดกินไปในใจนะบีมองว่ามันเป็นความรู้สึกแบบนี้นะคะก็เลยได้มีการจบกันมานะคะแล้วบีมองว่าในตอนนี้นะคะคุณทั้งสองคนเนี่ยก็น่าที่จะกำลังรักตัวเองนะคะกำลังที่ให้ความสุขกับตัวเองอยู่นะ กำลังกลับมาโฟกัสในชีวิตของตัวเองนะคะกลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะกลับมาทำให้ตัวเองเนี่ยกลายเป็นคนที่นะคะ มีความพร้อมในทุกๆด้านนะคะพี่มองว่าเป็นแบบนี้นะทั้งความพร้อมในด้านของจิตใจนะคะทั้งความพร้อมในด้านฐานะทาง สังคมหน้าที่ทางการงานอะไรแบบนี้ค่ะบีมองว่าในตอนนี้กลับมารักตัวเองกลับมาพัฒนาตัวเองได้กันแบบดีมากๆแล้วนะคะแล้วบีก็มองว่าในนี้นะยังมีโอกาสนะคะที่ความสัมพันธ์นี้จะได้กลับมานะถึงแม้ว่ามันจะได้มีการจบความสัมพันธ์ไปแล้วก็ตามนะคะแต่ความสัมพันธ์นี้นะเมื่อจบไปแล้วเนี่ยก็ยังมีโอกาสนะที่จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะเพราะบีมองว่า ตัวของเขาเองเลยนะที่อยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของเรามันจะได้จบกันไปแล้วก็ตามนะแต่ตัวของเขาเองเนี่ยยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะคะตัวของเขาเองนะคะก็กำลังรอจังหวะเวลาดีๆนะที่เขาเนี่ยจะเข้ามาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะบีมองว่าเขาเองเนี่ยก็มีความตั้งใจมากๆเลยนะและเขาเองนะคะก็ยังมองว่าคุณน่ะคือหนึ่งในใจของเขานะคะหนึ่งเดียวในใจของเขาเลยนะที่เขามีความรู้สึกดีๆมีความปรารถนาดีๆให้กับคุณนะคะและเขาเองเนี่ยอย่างที่บีได้บอกไปแล้วนะว่าเขากำลังรอจังหวะเวลานะคะที่จะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งนะเพราะบีมองว่าไพ่เดทใบนี้นะคะมันเหมือนกับว่าเป็นการจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นนะคะสิ่งใหม่นะคะ แล้วบีก็มองว่าก็คือความสัมพันธ์ของพวกคุณนี่แหละนะที่ได้จบกันไปแล้วแล้วตัวของเขาเองเนี่ยก็มีความคิดที่อยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะกลับมานะคะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะแล้วบีก็มองว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้นะคะจะพยายามแล้วก็ตั้งใจมากๆนะคะซึ่งบีมองว่าเขาอาจจะขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างตัวของเขาก็ได้นะการที่เขาจะกลับเข้ามาหาคุณนะคะเพราะบีมองว่ามันมีความเป็นไปได้มากๆเลยนะคะ เพราะเนื่องจากว่าตัวของเขาเองเนี่ยนะคะในวันนี้เลยนะเขาตั้งใจแล้วนะคะตั้งใจแล้วว่าเขาจะกลับมาเดินหน้าความสัมพันธ์นี้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่รู้แหละว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าไม่รู้แหละว่าคือแบบคุณจะใจอ่อนไหมแต่คือเขาตั้งใจแล้วค่ะว่าเขาจะกลับมานะคะแล้วบีก็มองว่าเขาจะพยายามทำให้สำเร็จด้วยและเขาก็จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆด้วยนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะซึ่งบีก็มองว่าเขาคนนี้นะคะมีความตั้งใจจริงๆเลยนะที่จะกลับมานะคะขอโอกาสจากคุณในครั้งนี้นะก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วนะคะว่าจะให้โอกาสเขาไหมนะเรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ก็มีราศีพิจิกนะคะ มีธาตุน้ำนะคะมีกรกฎพิจิกนะธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะนี่ก็คือข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า สวัสดีคุณกองที่2ค่ะมาดูกันนะคะว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะพลังงานดีๆรับกลับไปให้เต็มที่ได้เลยนะอะไรที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะไม่ต้องเก็บกลับไปเลยนะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะบีอ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะ เริ่มกันเลยค่ะ มาดูซิว่านะคะวันนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะใบแรกค่ะ6ถ้วยนะคะ ราชินีถือดาบค่ะ The Hangman กลับหัวนะ The High Priest นะคะ และ Judgment กลับหัวนะใบสุดท้ายค่ะ5เหรียญกลับหัวนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ บีรู้สึกว่าสถานการณ์ของพวกคุณน่ะเป็นอะไรที่หยุดนิ่งเป็นอะไรที่มีการหยุดพักในความสัมพันธ์เป็นอะไรที่ต้องการเวลาในการคิดเป็นอะไรที่ต้องการเวลาในการทบทวนแล้วนะคะบีก็มองว่าก็ต้องการเวลาคิดมากๆเลยนะพอ The Hangman กลับหัวนะคะค่อนข้างที่จะต้องการใช้เวลาในการคิดมากๆเลยนะคะพอบีมองว่าก่อนหน้านั้นนะสถานการณ์ในความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะเป็นอะไรที่ค่อนข้างรู้สึกว่าโดดเดี่ยวรู้สึกว่าเหงารู้สึกว่าเศร้ารู้สึกว่าท้อรู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกว่า ความสุขมันหายไปนะคะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณนะคะแล้วก่อนหน้านี้นะอาจจะมีการตัดสินใจอะไรลงไปในความสัมพันธ์นี้นะคะซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ฝืนใจตัวเองกันทั้งสองคนนะ บีมองว่าเป็นแบบนั้นนะคะเพราะเนื่องจากว่าไพ่ Judgment น่ะกลับหัวนะคะแล้วบีก็เลยมองว่าในครั้งนั้นเนี่ยอาจจะเป็นการใจร้อนก็ได้นะคะที่ได้ตัดสินใจทำอะไรลงไปในความสัมพันธ์นี้ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะแต่นะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่านะคะจริงๆแล้วนะในตอนนี้เลยนะเขาเนี่ยรู้สึกว่าคิดถึงคุณนะคะเขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำอะไรให้มันชัดเจนนะคะถ้าก่อนหน้านี้นะคะมันเป็นอะไรที่เขาเองเนี่ยทำให้เกิดความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ก็ตามเขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขาจะทำให้มันชัดเจนแล้วนะเพราะในตอนนี้นะคะเหมือนกับว่าเขาเองเนี่ยก็รู้หัวใจของตัวเองแล้วนะคะเราเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ เวลาคิดเราก็ตัดสินใจอะไรนะคะโดยปกตินะคะนิสัยส่วนตัวของเขาแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่คิดอะไรรอบคอบนะคะคิดอะไรแบบเป็นเหตุเป็นผลนะแต่นะคะในบางครั้งเนี่ยตัวของเขานะถ้าเมื่อนะคะเกิดอารมณ์ร้อนขึ้นมามันก็จะไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ ก่อนหน้านั้นน่ะก็เลยเป็นอะไรที่ตัดสินใจด้วยความใจร้อนลงไปนะคะแต่ในตอนนี้เขาได้ใจเย็นลงแล้วเขาได้คิดดีแล้วนะว่านะคะคุณเนี่ยคือคนที่มอบความปรารถนาดีๆให้กับเขาคุณคือคนที่ทำให้เขามีรอยยิ้มในใจขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณคือคนที่เข้ามาเติมความสุขให้ใจของเขานะทำให้เขารู้สึกถึงความรักทำให้เขารู้สึกถึงความปรารถนาดีๆนะคะที่เป็นฝ่ายที่แบบได้รับจากคนอื่นแบบนี้ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะตัวของเขาเองน่ะอาจที่จะไม่เคยได้รับความรู้สึกแบบนี้จากใครก็เป็นไปได้นะคะ เพราะในบางครั้งนะบีมองว่าเขาคนนี้เป็นคนที่บางครั้งก็นิ่งๆนะบางครั้งก็เฉยๆนะคะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรนะแต่ในใจของเขานะ่ะรับรู้แล้วก็รู้สึกได้ทุกๆอย่างเลยนะคะที่มีคนกระทำให้กับเขานะ เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เขานะอยากจะบอกกับคุณนะ มันก็เลยเป็นอะไรที่เขาในตอนนี้รู้หัวใจของตัวเองแล้วนะคะว่าคุณคือคนในใจของเขานะว่าคุณคือคนที่เขาเนี่ยอยากจะจับมือเดินไปข้างหน้าด้วยนะคะคุณคือคนที่เขาเนี่ยมีความปรารถนาดีๆที่อยากจะมอบแล้วก็แบ่งปันช่วงเวลาดีๆกับคุณนะคะเพราะบีมองว่านะ สถานการณ์ต่างๆนะคะระหว่างคุณกับเขานะพอไพ่5เหรียญก็กลับหัวเราด้วยสถานการณ์ต่างๆความเศร้าเสียใจความไม่สบายใจนะคะอะไรก็ตามอะที่คุณได้เคยแบบทำให้การรู้สึกเสียอกเสียใจกันมาก่อนในอดีตอะทุกอย่างมันจะคลี่คลายนะคะ เพราะว่าตัวของเขาเองเนี่ยได้ผ่านกระบวนการคิดมาแล้วนะแล้วบี้ก็มองว่าก็ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากคิดแบบว่าห้อยหัวคิดแล้วคือแบบ คือคิดแบบใช้เวลานานมากนะบีมองว่านานมากจริงๆนะกว่าที่เขาจะคิดได้และกว่าที่เขาจะมีความกล้าน่ะ แล้วในตอนนี้เขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขาน่ะคิดดีแล้วนะคะว่าคุณคือคนนั้นนะคะ แล้วบีก็มองว่าคนคนนี้นะคะก็อาจที่จะมีอายุที่แตกต่างจากคุณด้วยก็ได้นะคะแต่บีมองว่าคุณและเขาเนี่ยรู้จักกันมานานแล้วนะไม่ว่าจะเป็นนะคะคนในสังคมเดียวกันนะคะหรือว่าเพื่อนบ้านกันอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันหรือว่าเป็นเพื่อนเรียนกันมาหรือว่าทำงานในที่เดียวกันอะไรแบบนี้ค่ะเหมือนกับว่ามีอะไรที่มันต้องเกี่ยวข้องกันอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะ แล้วเขาเองนะคะก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยมีเสน่ห์มี แรงดึงดูดเข้าหาเขามากๆเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้นะคะคุณยังอยู่ในความคิดถึงคุณยังอยู่ในความรู้สึกของเขาอยู่นะคะแล้วถ้าในตอนนี้นะถ้ายังส่องในโลกโซเชียลกันได้เขาก็ยังส่องคุณอยู่นะคะเขาก็ไม่ได้ไปไหนไกลจากคุณเลยนะถึงแม้ว่าเขาจะนิ่งถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดไม่ได้บอกอะไรกับคุณก็ตามในตอนนี้นะคะ แต่เขาเนี่ยก็ยังดูคุณอยู่ไกลๆนะคะแล้วในตอนนี้เนี่ยบีก็มองว่าเขาก็น่าจะเริ่มที่จะพร้อมแล้วนะที่เขาเองเนี่ยรู้ว่าใจของเขาน่ะคิดอย่างไรแล้วก็รู้แล้วนะว่าเขาเนี่ยจะต้องทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีธาตุน้ำนะคะมีกรกฎพิจิกธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะนี่ก็คือข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะบีก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า สวัสดีคุณกองที่3ค่ะมาดูกันค่ะว่า ข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะพลังงานดีๆรับกลับไปให้เต็มที่ได้เลยนะคะส่วนอะไรที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะไม่ต้องเก็บกลับไปนะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะมีอ่านทุกๆคอมเมนต์นะคะ เริ่มกันเลยค่ะมาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะคะ The Emperor กลับหัวนะคะ เด็กถือถ้วยกลับหัวนะ และ4ถ้วยนะคะ10ไม้ค่ะ The Hierophant นะคะ และ The Magician ค่ะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะ สำหรับคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนทางไกลได้นะคะต่างชาติต่างภาษาได้นะเป็นคนที่มีอายุที่แตกต่างจากคุณได้นะคะซึ่งนะคะบีมองว่านะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้เลยนะคะเขาอยากจะบอกคุณว่าถ้าก่อนหน้านี้นะเขาทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกว่าเขาละเลยความรู้สึกของคุณถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกว่านะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันไม่มีความชัดเจนนะคะทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีการหลอกลวงกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยรู้สึกไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณรู้สึกว่าเสียอกเสียใจทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณรู้สึกเศร้ารู้สึกท้อรู้สึกหมดกำลังใจในความสัมพันธ์นี้นะคะไม่ว่าคุณจะรู้สึกใดๆก็ตามในความสัมพันธ์นี้เลยนะที่เกิดขึ้นนะคะแต่บีมองว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีนะซะเป็นส่วนใหญ่นะ ตัวของเขาเองนะคะอยากจะบอกกับคุณว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะเขาก็ไม่อยากจะให้มันเป็นแบบนี้นะคะแต่เนื่องจากว่าบุคลิกลักษณะนิสัยของเขาเป็นคนแบบนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ friendly นะคะคุยเก่งยิ้มเก่งเข้ากับคนง่ายนะสามารถคุยได้กับทุกคนนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาอยากจะบอกกับคุณว่า เขาก็ไม่ได้อยากจะเป็นแบบนั้นแต่เนื่องจากว่าบุคลิกของเขามันเป็นแบบนั้นจริงๆแต่บีอยากจะบอกว่าการที่เขาอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณน่ะ เขาเองน่ะค่อนข้างที่จะขี้หึงขี้หวงแล้วก็เป็นเผด็จการมากๆเลยนะแล้วบีก็มองว่าเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ คอยควบคุมสถานการณ์ตลอดเวลาเลยนะคะคือเหมือนกับว่าคอยห้ามคุณน่ะในทุกๆเรื่องเลยนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะเขาจะคอยห้ามนะคะแต่ตัวของเขาเองเนี่ยก็ไม่เคยห้ามตัวเองได้นะแต่กับคุณเนี่ยเขามักที่จะห้ามนะแล้วเนี่ยแหละค่ะมันก็เลยทำให้คุณเองเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่มีความยุติธรรมเลยนะคะในความสัมพันธ์นี้ทำไมเขาทำได้ทำไมคุณถึงทำไม่ได้มันมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะคะแต่วิอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยู่นะถึงแม้จะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้นะคะมันมีความเศร้าเสียใจมันมีความเบื่อหน่ายมันมีความ ไม่อยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ก็ตามนะคะมันมีความรู้สึกว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยยังไม่ใช่ก็ตามนะถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์นี้ก็ตามแต่ตัวของเขาเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ยอมแพ้นะถึงแม้ว่าในความสัมพันธ์นี้นะมันจะหนักมันจะเหนื่อยระหว่างคนทั้งสองคนมันจะมีความแตกต่างกันก็ตามนะคะซึ่งบีมองว่าน่าจะมีความแตกต่างกันนี่แหละเพราะเขาคนนี้มีความเป็นต่างชาติที่สูงมากๆเลยนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองที่สูงมากๆเลยแล้วก็มีความใจร้อนมากๆด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างกันมากแบบนี้นะแต่ตัวของเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้อยากที่จะยอมแพ้นะเขาก็ยังอยากที่จะไปต่ออยู่นะคะแต่แค่เขาเองเนี่ยไม่รู้ว่าจะต้องควบคุมสถานการณ์อย่างไรนะ เพราะจากไพ่ที่ออกมาตรงนี้นะคะทำให้บีรู้สึกว่าทำไมเขาค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองมากๆเลยนะคะแล้วคุณเองน่ะก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลยนะ แต่นะคะเขาก็ยังยืนยันคำเดิมนะคะว่าเขาก็ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยู่ยังอยากให้คุณเข้าใจในความเป็นตัวของตัวเขาอยู่นะคะซึ่งจากหน้าไพ่เนี่ยก็ยังดูว่าเขาก็ยังเอาแต่ใจตัวเองใช่ไหมคะแต่บีอยากจะบอกว่าเขาค่อนข้างตั้งใจนะเห็นไหมคะไพ่ใบเนี้ย ถึงแม้ว่าเส้นทางข้างหน้าเนี่ยมันจะลำบากมันจะยากสักแค่ไหนนะแล้วสิ่งที่เขาแบกอยู่เนี่ยคือไม้นะคะ10ไม้นะคะเขาแบกอยู่บนบ่าของเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ปล่อยเขาก็จะไม่ทิ้งเขาก็จะไม่ไปไหนนะเขาก็จะพยายามนะคะแบกไม้เหล่านี้ละค่ะนะคะเพื่อไปให้ถึงเส้นชัยเพื่อไปถึงจุดหมายนะคะก็เหมือนกับความสัมพันธ์นี้ที่ตัวของเขาเองนะคะก็อยากที่จะไปต่อนะเขาไม่ได้อยากที่จะยอมแพ้นะคะแต่แค่ในตอนนี้รู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันค่อนข้างมีความเสียอกเสียใจกันมากๆนะคะก็เลยเป็นอะไรที่เขาเองเนี่ยก็อยากที่จะบอกกับคุณนะคะว่าให้คุณเนี่ยเข้าใจเขาหน่อยนะว่าเขาน่ะเป็นคนลักษณะนิสัยแบบนี้ซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยก็อยากจะเปลี่ยนแต่มันก็ค่อนข้างที่จะยากมากนะคะ เขาก็เลยอยากจะให้คุณเนี่ยให้โอกาสเขาหน่อยนะคะให้โอกาสในการ ลองเปลี่ยนแปลงนะคะในตัวของเขาเองอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเพราะบีมองว่าเขามีความตั้งใจนะที่อยากจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าตัวของเขาเองนะคะจะรู้ว่านะเขาน่ะมันต้องลำบากมากๆเลยนะในการที่จะเปลี่ยนนิสัยของตัวเขาแบบจากที่แบบว่าเป็นคนที่แบบใจร้อนมากๆนะคะแบบ เปลี่ยนมาเป็นคนใจเย็นเนี่ยเขาก็รู้นะว่าตรงเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ยากนะคะแต่เขาจะพยายามเพื่อเปลี่ยนนะคะ เขาจะพยายามเปลี่ยนนะคะเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนที่สามารถที่จะเข้ากับคุณได้จริงๆนะคะเราจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาคือคนใหม่นะคะที่ จะเดินไปข้างหน้าร่วมกันกับคุณแบบนี้ค่ะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ราศีเมษค่ะราศีพฤษภนะคะธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิกนะคะนี่ก็คือข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า สวัสดีคุณกองที่4ค่ะมาดูกันนะคะว่าข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะพลังงานดีๆรับกลับไปนะอะไรที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะไม่ต้องเก็บกลับไปเลยนะ โอเคเริ่มกันเลยค่ะมาดูซิว่านะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้นะคะใบแรกค่ะ4ไม้นะคะ1ดาบกลับหัวนะ8เหรียญนะคะ เด็กถือดาบนะคะ และ ราชาถือดาบนะใบสุดท้ายค่ะ6เหรียญนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะทำไมบีรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ของพวกคุณในตอนนี้นะคะมีการตัดการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะมีการไม่ได้พูดไม่ได้คุยนะคะมีการนิ่งใส่กันอยู่ในตอนนี้นะคะแต่นะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณในวันนี้นะคะถึงแม้ว่าสถานการณ์ในตอนนี้นะระหว่างคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ตัดการติดต่อสื่อสารกันไปแล้วก็ตามนะคะแต่ตัวของเขาเองเนี่ยยังไม่ได้ไปไหนนะเขายังมีความรู้สึกว่าเขาก็ยังอยากชัดเจนกับคุณอยู่นะคะถ้าก่อนหน้านี้คุณเป็นครอบครัวกันไปแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะบอกกับคุณว่าเขาก็จะกลับมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขกับคุณเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าใครนะคะยังไม่ได้เป็นครอบครัวกันนะพี่ก็มองว่าก่อนหน้านี้นะคุณก็อาจจะมีสถานะให้กันอย่างมั่นคงแล้วด้วยก็เป็นไปได้นะคะ และเขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขาก็จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์มีความมั่นคงขึ้นนะคะบีมองว่าคุณอาจที่จะได้มีการขยับสถานะนะถ้าหากเป็นคนคุยนะคะก็อาจจะขยับมาเป็นแฟนนะถ้าเป็นแฟนก็อาจจะขยับ ขึ้นมานะคะอาจจะเป็นคู่หมั้นแบบนี้ค่ะหรืออาจที่จะเป็นคู่หมั้นกันอยู่แล้วก็อาจที่จะแต่งงานกันก็เป็นไปได้นะคะแต่บีมองว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ไอการตัดการติดต่อสื่อสารของพวกคุณนะคะน่าจะเกิดจากความใจร้อนของใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะที่ตัดสินใจด้วยตัวของตัวเองเพียงลำพังนะคะไม่ได้ปรึกษาคนอีกคนนึงนะเราก็ใช้ความใจร้อนนะคะในการตัดสินใจนะคะที่จะไม่พูดที่จะไม่คุยที่จะหันหลังนะบีมองว่าเป็นแบบนี้นะคะ แต่ในตอนนี้นะบีมองว่าเขาเองเนี่ยค่ะคิดได้แล้วนะว่าเขาเนี่ยชัดเจนกับคุณจริงๆนะคะใจของเขาเนี่ยมันเป็นของคุณนะคะเหมือนกับว่าเขาเนี่ยมั่นใจในตัวเองแล้วนะว่าเขาเนี่ยอยากจะสร้างอนาคตอยากจะสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าการที่เขาตัดสินใจทำอะไรลงไปในตอนนั้นการที่เขาตัดการติดต่อสื่อสารจากคุณไปเป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจผิดนะคะเขาตัดสินใจพลาดนะคะเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเองก็เสียใจนะที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นนะคะแต่บีอยากจะบอกว่าการที่เขาตัดสินใจแบบนั้นน่ะเหมือนกับว่าเขาเองน่ะก็อยากที่จะรู้หัวใจของตัวเองด้วยนะบีมองว่าเป็นแบบนี้นะคะแล้วในตอนนี้บีก็มองว่าเขาเองน่ะรู้แล้วค่ะว่าใจของเขาน่ะคิดอย่างไรนะแล้วเขาก็จะกลับมาทำให้เป็น ความสัมพันธ์ที่มั่นคงความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะเพราะนะทั้งไพ่4ไม้ไพ่8เหรียญนะคะแล้วก็ไพ่6เหรียญตรงนี้นะคะก็บ่งบอกว่าเขาคนนี้น่ะนะคะยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้นะคะพัฒนาไปข้างหน้าได้เรื่อยๆพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงมากที่สุดเป็นความสัมพันธ์ที่นะคะคุณทั้งสองคนเนี่ย จะคอยช่วยเหลือจะคอยแบบสนับสนุนกันแบบนี้ค่ะเหมือนกับว่าจะคอยจับมือนะคะเดินเคียงข้างกันไปไม่ว่าอุปสรรคที่เข้ามาจะมีมากมายสักแค่ไหนแต่พวกคุณก็จะไม่ปล่อยมือกันอีกพวกคุณจะจับมือกันให้แน่นมากพอเพื่อผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยกันนะคะบีมองว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเนี่ยเขาอยากจะบอกคุณประมาณนี้นะ เพราะจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็บ่งบอกว่าเขาเองน่ะมีจิตใจที่มั่นคง เขาเองน่ะมีจิตใจที่นะคะอยากจะทำอะไรให้มันชัดเจนมากๆแล้วนะในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เพราะนะคะตัวของเขาเองน่ะก็รู้หัวใจของตัวเองแล้วไงคะถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นนะมันจะมีอะไรที่ทำให้คุณทั้งสองคนไม่เข้าใจกันก็ตามน่ะแต่บีมองว่าช่วงเวลานี้ที่ได้ห่างกันไปน่ะเขาก็ได้ทบทวนหัวใจของตัวเองแล้วแล้วบีก็มองว่าเขาก็คิดมาดีแล้วค่ะแล้วบีก็มองว่าอีกไม่นานนะเขาจะกลับมานะคะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมีความสุขเป็นความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แล้วก็เป็นครอบครัวที่ จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขเป็นครอบครัวที่แบบว่าคุณทั้งสองคนน่ะจะทำให้เป็นครอบครัวที่มีความสมบูรณ์มากที่สุดเลยค่ะ เพราะพี่มองว่าเขาคนนี้มีความพร้อมแล้วนะคะที่จะทำทุกอย่างนะคะให้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเขาจะไม่ปล่อยให้มันคาราคาซังแบบนี้นะเขาจะไม่ปล่อยให้ทุกอย่างมันต้องจบลงไปแค่นี้นะคะเขาจะกลับมาเปลี่ยนให้มันดีขึ้นนะคะแล้วบีก็มองว่าก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะจากไพ่พลังงานหลักของเขาเนี่ยราชาถือดาบนะคะก็บ่งบอกว่าเขาคนนี้ตั้งใจจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ชัดเจนมากๆด้วยนะคะคิดแล้วก็ตัดสินใจอะไรเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะมีเหตุผลมากๆเลยนะเพราะฉะนั้นนะคะการกลับมาของเขาในครั้งนี้การที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เดินไปข้างหน้าเนี่ยเขาก็คิดมาดีแล้วค่ะว่าคนคนนั้นก็คือคุณนะคะเรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ธาตุลมนะคะเด่นนะมีขึ้นมา3ใบนะคะธาตุลมมีอะไรบ้างเมถุนตุลกุมนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะนี่ก็คือข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้นะคะบีก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะเราพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า